สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตาม TikTok นะครับ ก็ลองทำตามกันดูได้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า เค เอ็ม เอ็ม นะครับขีด ที เอช นะครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์ปั๊มผู้ปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามนะครับ ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ แล้วเราก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์เลยนะครับ พอคลิกเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็มาสมัครสมาชิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ พอมาที่หน้าสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ โดยให้ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับ อีเมลนะครับ รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสองด้านล่างนี้ด้วยนะครับ เพื่อมีการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ จากนั้นก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ พอเพื่อนๆสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ก็มาที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ พอลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ในหน้าแรกของทางเว็บไซต์ก็จะมีประกาศขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ให้อ่านกันด้วยนะครับ หากไม่อ่านอาจจะเสียโอกาสดีๆไปนะครับ ก็จะเป็นการลดราคานะครับของโปรโมชั่น แล้วก็ประกาศสำคัญนะครับ ทางด้านซ้ายนี้ก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ที่มีมากมายที่ผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็น อาโหมดที่เปลี่ยนสีนะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้สองโหมดนะครับ ใครต้องการแบบไหนก็สามารถเปลี่ยนได้ตามนั้นเลยนะครับ ทีนี้ด้านบนนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่มีให้บริการของทางเว็บไซต์นะครับ ที่ผมก็จะมาเลือกเป็น TikTok นะครับ เพราะว่าเราจะมาปั๊มผู้ติดตาม TikTok กันนะครับ พอเลือก TikTok เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของหมวดหมู่นะครับ ให้เราเลือกเป็นเพิ่มผู้ติดตามนะครับ จากนั้นในส่วนบริการนะครับ ก็ให้เพื่อนเลือกบริการที่ต้องการนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นบริการนี้แล้วกันนะครับ เพิ่มผู้ติดตามนะครับ บริการที่ ห้าสี่ห้าแปด นะครับ จากนั้นก็อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับ พออ่านรายละเอียดครบถ้วนเสร็จแล้วก็นำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้นะครับ โดยวิธีการนำลิงก์มาใส่นะก็ให้ไปที่ TikTok นะครับ แล้วก็ไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับ จากนั้นก็คัดลอกลิงก์ได้เลยนะครับ แล้วก็มาใส่ในเว็บไซต์ แล้วก็พิมพ์ปริมาณที่ต้องการได้เลยนะครับ ขั้นต่ำจะอยู่ที่ สิบ นะครับ ที่ผมจะสาธิตอยู่ที่ สองร้อย ผู้ติดตามนะครับ แค่ สิบเอ็ด บาทเองนะครับ จากนั้นนะครับก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีข้อความขึ้นมายืนยันแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จนะครับ แล้วก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อมาให้นะครับ โดยรหัสนี้นะครับ หากเราเกิดปัญหานะครับ ก็สามารถไปแจ้งแอดมินได้เลยนะครับ แอดมินก็จะอยู่ อ่า แอดมินก็จะตรวจสอบให้เราได้นะครับ แล้วก็แอดมินก็จะอยู่ตรวจสอบให้เราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วในส่วนของบริการนะครับ ก็มีรายละเอียดที่เราเพิ่งได้สั่งซื้อไปนะครับ บริการลิงก์ปริมาณและค่าบริการนะครับ หากเพื่อนๆย้อนดูรายละเอียดพวกนี้ก็สามารถมาย้อนดูในประวัติการสั่งซื้อได้นะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีรายละเอียดที่เราเพิ่งได้ซื้อไปนะครับ ก็จะเป็นเลขออเดอร์นะครับ อ่า บริการนะครับ ปริมาณค่าบริการนะครับ แล้วก็มีสถานะบอกอยู่ด้านหลังนี้นะครับ ก็สถานะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงรอดำเนินการนะครับ หากเสร็จสมบูรณ์ก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนี่ผมจะมาอธิบายนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาดูวิธีการเติมเงินกันบ้างนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง หก ช่องทางด้วยกันนะครับ จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อ่าโอนเงินผ่านธนาคารนะครับ แล้วก็ต้องอัปโหลดสลิปด้วยนะครับ ภายใน สิบห้า นาทีนะครับ ไม่งั้นจะเงินจะไม่เข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ True Money Wallet นะครับอั่งเปา Wallet นี่ก็เป็นการติดต่ออ่าส่งอั่งเปาผ่านแอดมินได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นทางเหรียญคริปเหรียญคริปโตนะครับ ซึ่งมีให้เราเลือกถึง สี่ สกุลเงินด้วยกันนะครับ แล้วก็จะเป็น Perfect Money ที่จะเป็นเหรียญ ยู เอส ดี นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ได้จากด้านช่องทางนี้เลยนะครับ มีตอนนี้มีให้เราเลือกนะครับ เป็น Google Play นะครับ เป็น Android นะครับ ตอนนี้ก็กำลังพัฒนาการ App Store อยู่นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ซึ่งทุกแพลตฟอร์มก็จะอยู่ในนี้นะครับ เราสามารถเลือกหมวดหมู่ แล้วก็สามารถคลิกดูบริการได้นะครับ แล้วก็สามารถดูรายละเอียดของบริการแต่ละบริการได้นะครับ แล้วก็กดสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ ใครสนใจแบบไหนนะครับ ก็มีหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok ไอ จี นะครับ Twitch Instagram Google นะครับ ก็มีนะครับ หรือจะเป็นทาง ไลน์ ก็มีนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครอยากได้รายได้เสริมนะครับ ก็คัดลอกลิงก์นี้ส่งต่อคนอื่นนะครับ ก็จะได้อัตราค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดค่าใช้จ่ายนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้นะครับ ว่าตอนนี้ยอดเงินของเรามีอยู่เท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็เบิกไปแล้วแล้วเหลือเท่าไหร่นะครับ ก็ลองทำกันดูได้นะครับ หากใครอยากได้รายได้เสริมนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินนะครับ ก็ให้เรามาที่หน้าแรกนะครับ ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินด้านบนเลยนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง สอง ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นทางตั๋วช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ นะครับ ก็สามารถแอดเข้าไปแล้วก็ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็จะมีแอดมิน support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทางชุดตั๋วช่วยเหลือนะครับ ก็ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นการฝากข้อความนะครับ ก็จะเป็นเลือกหัวข้อนะครับ ที่เราเกิดปัญหานะครับ แล้วก็รหัสคำสั่งซื้อของเรานะครับ แล้วก็คำร้องขอนะครับ ก็จะเป็นการอย่างเช่น ยกเลิกนะครับ การเร่งนะครับ หรือการซื้อนะครับ ไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ และหรือแล้วเราก็สามารถพิมพ์รายละเอียดตรงนี้ลงไปได้นะครับ แล้วก็สามารถฝากรูปได้เช่นกันนะครับ แอดมินก็จะมาตอบกลับเราทางด้านขวานี้นะครับ ทีนี้มาดูบริการที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ว่าขึ้นยังนะครับตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเราก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ จากอ่า สองพันแปดร้อย กว่านะครับ ก็มีแถมมาให้เราด้วยนะครับสำหรับบริการนี้นะครับ ถูกแล้วก็มีแถมด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการใช้บริการนี้ที่ผมจะทิ้งลิงก์ให้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถสมัครและเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ